สวัสดีค่ะ มาเจอกันแซ่บแบบมัมวันนี้นะคะ ติ๊กตุ๋นหมูสามชั้นเนาะ แล้วก็มีไข่เหมือนต้มพะโล้นั่นแหละค่ะ พะโล้ไข่แล้วก็หมูสามชั้น แต่ติ๊กจะกินกับพริก ตำพริกสีเขียวนะคะพริกอ่อนนะคะพริกสด เนี่ยค่ะ แล้วก็ผักนะคะ มาค่ะมากินนำกัน พอดีมันมีข้าวเหนียวนะ ก็ต้องกินแบบนี้บ่ได้เอาน้ำซุปนะคะ เนี่ยค่ะ กินแล้วก็จิ้มจิ้มใส่แจ่วเลยนะคะ แล้วก็มีไข่มานำเนาะ มาจ้ามากินข้าวด้วยกัน แล้วก็มีผักสดนะคะ แล้วก็คือหมูสามชั้นยั่วๆจ้า มามามาคนมากินสามชั้นเนาะ มากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ มาเจอกันวันนี้เนาะแซ่บแบบมัมค่ะ วันนี้ได้ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ข้าวเหนียวคือเก่านะคะ พี่น้องนะคะ อ่ะผักเฮียเนี่ยค่ะ วันนี้ต้มพะโล้ค่ะหมูสามชั้นกับไข่แต่ว่าเจ้าของกินแบบบ่มีน้ำซุปนะอยากกินกับน้ำพริกเขียวๆอ่ะ พริกสดบ้านเฮาเนาะพริกดิบนะ ผักค่ะ คือเก่าเนาะผักกระเด็น นี่ค่ะ ผักเหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างเพิ่มเติมคือความแซ่บ นะคะ มาค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มก็สมได้ใจเลย เปรี้ยวจี๊ดได้ใจค่ะ มากินข้าวกันค่ะข้าวเหนียวเมื่อวานหนึ่งข้าวเหนียวเนาะมันเหลือ เอามาอุ่นค่ะนี่ค่ะหมูสามชั้น จิ้มลงไป อร่อย ผักสดค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆนะคะ คืออยากแบบนี้ นะคะ อือฮึ ค่ะข้างบนเนาะ มา คน จำลงไปค่ะ หมูสามชั้น สุดมาก ข้าวเหนียว แซ่บดี ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวได้ใจ <laughs> ขอบคุณ แซ่บค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้น คืออยากกินแบบนี้นะคะ หมูสามชั้นตุ๋น ตุ๋นดนๆ ค่ะ ไข่ นะคะ แซ่บแซ่บ เมนูง่ายๆ แต่แซ่บ มาค่ะ ช็อตเด็ดๆ น่ากินบ่ แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ มา มาต่อ นี่ค่ะ กินเข้าไป แวดิ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เหมือนถ้าต้มสามชั้นนั่นล่ะเพียงแต่ว่า ต้มเอามา ต้มพะโล้ล่ะ แต่ว่าติ๊กบ่ได้เอาน้ำซุปมากินเนาะมีเอาหมูสามชั้นมากินจ้ำกับแจ่ว พริกสดพริกดิบ เข้ากันอีหลีคุณ ได้ใจแห้ง นี่ค่ะ มื้อนี้บ่มีข่าวให้เว้า <laughs> ฟังข่าวแล้วจะเครียด แบบว่า ปล่อยวาง ทำชีวิตแค่วันนี้ให้มีสุขพอค่ะบ่ต้องอิหยังมากมาย ไข่ค่ะ เห็นไหม ปกปก คนเฮามันก็มีทั้งสุขทุกข์นะคะ สุขให้ง่ายๆทุกข์ให้ยากๆคุณบ่ต้องไป ฟิกหลายเฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุดเป็นดีที่สุดค่ะ <coughs> นะคะ อยู่กับตัวเอง คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะ ช่องติ๊กมีสาระ แล้วก็บ่มีสาระค่ะ คลายเครียด บ่คิด บ่ต้องคิดมากนะคะ มักก็กดไลค์ กดติดตาม บ่มักก็กดผ่านค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ